ซดน้ำนำพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Jan Chob Kin ทุกคนนะคะ มื้อนี้ข้าวเที่ยงนะคะ กินมาม่าเนาะ มาม่าใส่ชะอมนะคะ มาม่าใส่ชะอมแล้วก็ไข่เค็ม มาม่าไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มตัวนี้เนี่ยซื้อกับคุณครูอยู่โรงเรียนนำกันนะคะ ของเพิ่นบ่เค็มแฮงนะคะ แซ่บมันนะคะ กำลังมันๆ พอดีเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ มาม่ารสต้มยำเนาะค่ะ นี่ชะอมแบบชะอมเน้นๆ นะคะ ใส่ไปเลย 1 มัด 10 บาทนะคะ ผักชะอมนี่ก็ของคุณครูในโรงเรียนนะคะ เป็นปลอดสารพิษนะคะ ผักปลอดสารพิษเพิ่นเอามาขายเนาะ เดี๋ยวกินกันเลยค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งน้ำ ซิมเบิ่งน้ำมันก่อน อร่อย รสต้มยำนะคะ ว้าว เน้นๆ เลย แซ่บพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้คิดว่าอยากซดน้ำร้อนๆ เนาะค่ะ นี่ล่ะมาม่าห่อหนึ่งเต็มถ้วยเลยพี่น้อง เทิงผัก สุดยอด แจนเป็นคนมักกินรสจัดเนาะค่ะ อันนี้ก็ใส่พริกป่นเพิ่ม ซดฮ้อนๆ โอ้ย มีแฮงพี่น้อง เมนูคิดว่าเนาะค่ะ เป็นแฮงพี่น้อง มาม่าก็แซ่บค่ะ บ้านเฮาส่วนใหญ่นี่เพิ่นสิเอิ้นมาม่าเนาะค่ะ เพิ่นสิบ่ค่อยว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้แจนก็กินนั่นยี่ห้อไวไวเด้อค่ะ แต่ว่าหากเอิ้นมาม่าเนาะก็แปลกใจเนาะ โอ้ จักว่าไผพาเอิ้นเนาะพี่น้อง ก็สงสัยอยู่เด้เนาะ ไปซื้อซันไลต์นะคะ เพิ่นก็บ่ว่าน้ำยาล้างจานดอก ก็ว่าซันไลต์ เพิ่นว่าเอายี่ห้อไลปอนเอฟ เพิ่นว่า มันคือกันนี่แหละค่ะพี่น้อง มาม่า กินมาม่าแต่ยี่ห้อไวไวนะคะ มันติดปากเนาะพี่น้อง ติดปากเคยเอิ้นมาม่า แต่ว่าศัพท์ทางการเพิ่นก็ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะ แต่เฮาก็ว่ามาม่า แซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าวเที่ยงซดฮ้อนๆ แฮงอากาศฮ้อน แฮงใส่ความฮ้อนเข้าไปอีกค่ะ นกฮ้องอยู่ข้างโรงเรียน ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น อยู่ฝั่งทางทุ่งนาเนาะ โอ้ย ผักขาเน้นๆ เลยพี่น้อง หอม หอมเบิดอาคารค่ะ ผักขาต้มเทื่อหนึ่งถืกกลิ่นไปเบิดนะคะ ถืกกลิ่นไปสามสี่ห้องพุ้นล่ะ พี่น้องเอ้ย ซดน้ำนำพี่น้อง มีแฮงค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆ ผักกำหนึ่งเนี่ยเต็มถ้วยเลยพี่น้อง มันยุบลงเนาะ ไข่ด้วยนะคะ ไข่เค็ม ไข่เค็มบ่เค็มแฮงเลยพี่น้อง มันๆ แซ่บ จ้ำข้าวเหนียว เอ้ย มื้อคืนแซ่บคักพี่น้อง สั่งเพิ่นอีกอยู่ค่ะ ไข่เค็ม สามแพ็ค เอ้ย สามฟอง 20 แซ่บหลายค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ส่วงมีแฮงค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆ เมนูใดคิดว่านี่แซ่บเบิดค่ะ กินน้ำก่อนพี่น้อง เบิดแล้ว เบิดแล้วพี่น้อง เบิดถ้วยเลยค่ะ มาม่าห่อหนึ่งเต็มถ้วยนะคะ ผักอีกกำหนึ่งใหญ่ๆ เนาะ แล้วก็ไข่เค็มฟองหนึ่ง แซ่บค่ะ เข้ากันดีแฮง ผู้ใดบ่ทันได้ลอง บ่ทันได้เคยซิม มาซิมเบิ่งเด้อค่ะ ลองเฮ็ดคือ Jan Chob Kin เบิ่งนะคะ ใส่ไข่เค็มฟองหนึ่งนะคะ มาม่ารสต้มยำหนึ่งซอง แล้วก็ใส่ผักเยอะๆ นะคะ โอ้ย แซ่บเข้ากันดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนเพจนะคะ Jan Chob Kin ทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ